ครับสวัสดีครับผมเปียกนะครับวันนี้มาเอ่อสาธิตวิธีการปลูกมันฝรั่งครับของในเกาหลีนะครับ เดี๋ยวเขาสิปลูกจังไดเฮ็ดจังไดนะครับ เดี๋ยวมาติดตามในคลิปนี้ครับผม ครับก็สิบอกเหตุผลก่อนครับว่าคลิปนี้เฮ็ดขึ้นมาให้หยังก็คือว่า เฮ็ดขึ้นมาเพื่อให้ความรู้นะครับ ว่าผู้ใด จะไปรับจ้างรายวันอหย่างประเภทนี้นะครับสิได้มีความรู้ว่าเขาเฮ็ดจังไดนะครับ เวลาไปถึงหน้างานเราก็สิได้เฮ็ดเป็นเลยนะครับบ่ต้องไปเอ่อบ่ต้องไปเรียนรู้อิหยังเพิ่มอีกก็ได้นะครับ เพราะว่าเฮ็ดเป็นแล้ว โอเค ไปติดตามเลยครับผม ครับอุปกรณ์นะครับมันสิมีมาให้นะครับเป็น อุปกรณ์ชุดปลูกนะครับ ลักษณะการปลูกก็คือเอาเมล็ดลงในนี่แหละครับ นี่ครับ เดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็น พันธุ์ของมันฝรั่งนะครับเด้อ นี่ครับพันธุ์ของมันฝรั่งเขาสิตัดมาแล้วครับ มันจะมีตา ออกมาน้อยๆครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการปลูกนะครับ ก็ เขาก็สิสร้างมาให้เป็นรังเป็นรังสิครับผม นี่ครับ เป็นรังเป็นรัง ก็สิมีคนคอยหยอดให้ครับผม นี่ครับหยอดแล้วอ่าก็เขาก็สิเสียบเลย วิธีเสียบก็เสียบลงตามรูนะครับ เขาจะเฮ็ดรูมาไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็งะออกครับ เสียบแล้วก็อ้า ครับเสียบอ้า ครับเสียบ อ้าเสียบอ้าอันนี้เฮ็ดซ่าๆให้เบิ่งครับ เสียบลงไปแล้วก็ อ้าแล้วก็ยกครับ เสียบอ้ายก เสียบอ้ายกครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยว ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆครับผม งาน บ่ได้ ใส่ความสามารถหยังดอก ว่าต้องมีสองคนคอยโยนให้ครับ อีกคนหนึ่งคอยโยนให้เฮ็ดแค่สองคน เฮ็ดไปสุดแล้วก็เฮ็ดกลับมาเฮ็ดไปสุดแล้วกลับมา เป็นงาน รายวันนะครับ เพื่อเป็นความรู้ให้ ผู้ที่ไปรับจ้างรายวันจะได้มีความรู้พื้นฐานนะครับผม เวลา เราไปเฮ็ดงานบางที่เกาหลีอธิบาย แล้วเราบ่เข้าใจนะครับเราก็ เราเบิ่งคลิปนี้ไปเราก็สิเข้าใจเลย ว่าเขาเฮ็ดจั่งใดจั่งใด ก็สิบ่ได้ยุ่งยากหน้างานนะครับผม ไปถึงก็นำเลยครับผม ระวังก็คืออย่าไปเสียบสายยางเขา โอเคนะครับผมคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ กับวิธีการสาธิต การปลูกมันฝรั่งนะครับในเกาหลีนะครับผม ก็ผู้ใดอยากได้ความรู้แบบนี้อีกก็ กดติดตามไว้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้นำแน่ครับก็อยากแชร์ไปให้หมู่ก็กดแชร์ได้ครับผม โอเค สวัสดีครับ